เราในฐานะศิลปินนะพยายามจะถ่ายทอดอะไรที่เป็นตัวเรามากที่สุดเนาะ เราเคลียร์ที่สุดชัดที่สุด ไปถึงตัวงานแล้วแบบคนไป เพื่อที่ให้คนอื่นมาดูงานเราอะไรเงี้ยแต่ว่าบางทีคนที่เสพงานเราเขามีความเห็นของเขา ซึ่งความเห็นพวกนั้นมันก็อาจจะ distort เหมือนที่ เวลาเขาวาดตัวเราว่าเขาเห็นอะไรอ่ะมันอาจจะไม่ได้เหมือนมุมมองของคนที่ทำอยู่แล้วอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็มีทั้งดีและไม่ดีบางทีมันไอความไม่ดีนั้นที่เรามองว่ามัน แบบเป็นงานก๊อปปี้หรืออะไรก็แล้วแต่มันบางทีมันก็เป็นความสวยงามเหมือนกันมันก็เป็น original ของเขาเองอะ เพราะทุกครั้งที่เราเล่าถึงเรื่องนี้มันจะ negative แหละผมเลยรู้สึกว่า ในงานนี้อยากจะเล่าในอีกมุมหนึ่งมากกว่าคือมันก็ไม่ได้ positive จ๋าแต่ว่ามันก็ยังมีอีกมุมหนึ่งให้เรามองด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ ในมุมผมก็คือแบบทั้งงานนี้มันก็ สื่อถึงจริงๆเป็น process หลักๆมากกว่าว่า ในกระบวนการการทำอะไรสักอย่างหนึ่งจริงมันเกิด distortion ได้ตลอดเวลาอะไรเงี้ยแต่ว่าไอ้ธีมหลักของอันเนี้ยมันก็คือโรงงานเพราะว่าโรงงานก็เป็นหนึ่งใน element หลักที่ เป็นตัวแปรที่ทำให้ไอ้ตัว Munchkin ตัวเนี้ยมัน distort ตั้งแต่แรกอยู่แล้วก็ทุกตัวมันก็เลยเป็น irony หมดว่าตัวมันเองก็พยายามสร้างตัวมันเองนี่แหละใส่ชุดโรงงานเป็นตัวในโรงงานที่พยายามจะสร้างอะไรสักอย่างที่มัน original ที่สุดอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวมันเองก็เป็น original อยู่แล้วแต่มันอาจจะไม่รู้ตัวอะไรเงี้ย ใช่ก็คือ Munchkin มันพยายามจะสร้าง Munchkin ที่เป็นตัวของมันเองแต่จริงๆมันอาจจะเหมือนบ้างไม่เหมือนบ้าง เพราะว่ามันมีความเห็นของคนอื่นเข้ามาด้วยอะไรเงี้ย จริงๆแล้วความ original ของงานเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ medium ผมก็เลยพยายามจะยำทุก medium ลงไปในวิดีโอให้เยอะที่สุดไม่ว่าจะเป็นแบบผ้า felt ที่แบบตัดออกมาเองแบบที่ด้วยมืออะไรเงี้ยหรือว่าดินน้ำมันหรือคนแสดงหรืออะไรก็แล้วแต่ก็คือพยายามจะยำเพื่อที่จะเล่าถึงว่าข้างในโรงงานตั้งแต่ต้นน่ะตั้งแต่9 โมงเช้าเนี่ยแบบไอ้พวกพนักงานเข้าไป ทำงานมันทำอะไรบ้างจนพักเที่ยง เสร็จแล้วมันก็ยังต้องทำงานอะไรต่อแต่ละตัวมันจะมี task ของตัวเอง ภายใต้ vision เดียวกันว่าแบบพยายามจะทำของเล่นให้ original ที่สุด เหมือนย้อนกลับไป <laughs> เหมือนแบบพูดถึงตัวเองนั่นแหละว่าจริงๆแล้วใจจริงอ่ะคืออยากทำให้มัน perfect แหละในมุมของเราในตอนนั้นอะไรเงี้ยแต่อาจจะด้วยปัจจัยหลายๆอย่าง ตัว Clogging ที่มันมีจออยู่ข้างล่างตัวนั้นคือตัวที่คุม monitor room ทั้งหมด แต่ผมก็คิดว่าทำยังไงให้ เราสามารถทำ sculpture ตัวหนึ่งมาได้ เราใส่แบบ ไอ้พวกงานอื่นๆที่เป็นดิจิทัลเข้าไปได้ด้วย ก็คือ ตัวนั้นมันเป็นตัวคุมมอนิเตอร์อยู่แล้วในทุกห้อง แต่ละจอก็คือสื่อถึงแต่ละห้องของแต่ละแบบในโรงงานมันก็สื่อว่าแต่ละห้องมันมี point ของการทำยังไง มีบางห้องมันแบบทำแค่โฆษณาอย่างเดียว บางห้องกำลังผลิตอยู่อะไรอย่างเงี้ย ก็ทุก process ที่มันเกิด distortion งานนี้ชื่อ The Bootleg Show นะครับ ก็ ผมก็เริ่มจากการที่ ผมมี เหมือนไอเดียเกี่ยวกับ งานที่เป็น bootleg อะไรอย่างเงี้ยครับ หรืองานที่เป็นงาน copy อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ผมอยากจะเล่าถึงเรื่องงานที่เป็น copy แต่ในมุมมอง ผ่านเหมือนผมมี background เป็น Industrial Design กับเป็นศิลปินด้วย ก็คืออยากเล่าในมุมนั้นนะครับ ว่าจริง ๆ แล้ว distortion มันอาจจะไม่ได้ แบบเป็นเรื่อง dark อย่างเดียวอะไรเงี้ย เพราะว่าส่วนใหญ่เวลาเราพูดถึงงานก๊อปมันก็มักจะเป็น negative อะไรเงี้ยครับมันเริ่มจากที่ผมทำ Munchkin ก่อนอย่างแรกก็คือมันเป็น character ที่ 2 ที่ผมทำครับแล้วตอนนั้นผมอยู่อเมริกาแล้วผมก็รีบทำไอ้ตัวนี้ออกมา เพราะว่ามันมีงานงานหนึ่งที่จะออก เพราะว่าค่ายเขาอยากจะเซ็นอะไรเงี้ย ก็เลยรีบวาดไปเสร็จ พอมันไปสู่คนที่ปั้น 3D เขาก็ปั้นมาให้ ซึ่งมันก็เกิด distortion เพราะเราไม่ได้ไปแก้มันเนาะ แล้วก็พอมันไปถึง production part ที่เป็น production ที่เป็น โรงงาน มันก็มีพวกแบบเรื่อง limitation ของการผลิตอีก แล้วมันก็ distort จนออกมาเป็น character หนึ่ง ที่ชื่อ Munchkin ขึ้นมาอะไรเงี้ยครับ มันก็เกิด guilt ในใจ ลึกๆว่าแบบเอ้ยสรุปคนชอบใน part ที่มันเป็น original จริง ๆ หรือ part ที่เป็น distortion จริง ๆ มันก็เลยเกิดเป็นงานนี้ขึ้นมาว่า เหมือนผม อยากที่จะสื่อสารว่าแบบเออจริง ๆ distortion บางทีมันก็เป็นความสวยงามเหมือนกัน มันไม่ได้เป็นเรื่อง negative อย่างเดียวอะไรเงี้ยครับ แล้วในงานนี้ผมก็เลยเหมือนสลับ process เมื่อก่อนหน้านี้ผมวาดแล้วก็ให้คนอื่นทำ process อื่นใช่ไหมครับ แต่ในงานนี้ผมก็ให้คนอื่นวาดด้วย ก็คือมาช่วยวาดงานของผมว่าจริง ๆ แล้วเขามองเห็นอะไรกันแน่ ก็แบบเหมือนเราก็ reverse process แล้วก็ผมก็เอามาปั้นดินน้ำมันเหมือนที่ผมทำตัวแรกเนาะ ที่ผมปั้นดินน้ำมันออกมาเพื่อที่จะทำ art toy อะไรเงี้ยครับ แล้วก็เอาดินน้ำมันอันนั้นมา repaint อีกที แต่ก่อนที่ repaint ผมก็ distort มันอีกทีด้วย อาจจะแบบด้วยไดร์ร้อนอะไรเงี้ยให้มัน distort ลงมา จนกว่าเราจะรู้สึกว่า เฮ้ย มันเป็น sweet spot ที่เราชอบอะไรเงี้ย อันนี้คือความสวยงาม ในมุมของ distortion ที่เราชอบ เราถึงจะเอามา paint อะไรเงี้ยครับ แต่ในอีก part หนึ่งก็คือมันจะมี sculpture ที่เป็น Munchkin 6 ตัวที่ถือ พวก character ที่ distort พวกนั้นก็เป็นตัวที่คนอื่นวาดเหมือนกัน ก็คือตัว original ถือตัว distort ซึ่ง ผมก็เอาไอ้รูปวาดที่คนอื่นวาดว่าเขาเห็น Munchkin ยังไง เอามาปั้นเป็นดินน้ำมันครับ แล้วก็เอามา repaint อีกที แล้วก็ นอกจากนั้นก็เอามาทำเป็น sculpture อีกทีด้วย ให้ตัว Munchkin มันถือตัวปลอม ที่คนอื่นวาดอะไรอย่างเงี้ยครับอยากให้ห้องเนี้ย เป็นห้องคล้ายๆแบบ finish product แหละ เป็นห้องขาวๆแบบโพลนๆเลย เหมือนเวลาเราถ่ายแบบ finish product แบบ pack shot อะไรอย่างเงี้ยครับ แบบเคลียร์ๆแล้วข้างหลังกล่องนี้ถึงจะ เริ่ม distort จริงๆ เริ่มมีความแบบ บิดเบือนอะไรเงี้ย แล้วก็ที่มันอยู่ในกล่องก็คือคล้ายๆแบบเหมือน เวลาผมแบบจบงานเนาะก็คือแบบเอาใส่กล่องแต่ในมุมนึงก็จะมองได้ว่ามันเหมือนมันพยายามจะแหกออกจากกล่องหรือเปล่าอะไรเงี้ย ไอในมุมของผมส่วนตัวคือผมแค่รู้สึกว่าบางทีพอผมทำ character ตัวหนึ่งขึ้นมาแล้ว มันมีไม้บรรทัดที่วัดแบบชัดมากๆเนี่ยผมก็อยากทลายกล่องตัวเองเหมือนกันให้โดยที่ให้คนอื่นอะ มาแบบวาดให้เราแล้วดูซิว่ามุมมองของคนอื่นเป็นยังไงไอ้พวกนี้ก็เป็นการทลายแบบกล่องของ ตัวผมในฐานะศิลปินอะไรเงี้ย